สวัสดีค่ะรายการพาเที่ยวพาชิมในวันนี้นะคะขอพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ตลาดน้ําบางขาซึ่งเรามีวิธีกรภาคสนามารออยู่แล้วนะคะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ จังหวัดฉะเชิงเซานะคะเดีวเราเข้าไปดูกันว่าตลาดน้ำมีอะไรอร่อยๆให้เรารับประทานกันบ้างค่ะไปเลยค่ะเข้าไปดู To that, I love women exposed. She threw it back at me. I gave her more. Cash ain't a problem. I know where it goes. She had ข้าวหอไปบัวนะคะข้างในก็จะมีอันนี้คุณเชียงมีไข่เผือกเม็ดบัว อร่อยดีค่ะแต่ It's